มาดูชีวิตไก่น้อยสองตัวอยู่ด้วยกัน ตัวหนึ่งชื่อเพนกวิน อีกตัวหนึ่งน้องใหม่มาแรงวันนี้ ให้มาอยู่กับพี่เพนกวิน ยังไม่ได้ตั้งชื่อ ไก่น้อยกับไก่น้อยอยู่ด้วยกัน ไก่กำพร้าแม่ป๋า กิน ติ๊ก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  กิน กิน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  กิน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  เดินออกมาหน่อยเร็ว กินแล้ว กินแล้วกิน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  กิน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 มามามา มากินมา ไปนำกันคือแม่กับลูกนี่แม่ <laughs> ไปกันคือเอ๋ยกับน้องนี่